สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GaspolAuto วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับรถสกูตเตอร์สไตล์แฟชั่นที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Yamaha Fino 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่กลับมาพร้อมดีไซน์ที่ยังคงเอกลักษณ์ความคลาสสิก แต่ใส่เทคโนโลยีใหม่ๆมาเพิ่มให้ทันสมัยยิ่งขึ้น Yamaha Fino ถือเป็นหนึ่งในรถออโตเมติกที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูน่ารักมีเอกลักษณ์และตอบโจทย์ทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่ชอบรถสกูตเตอร์แบบมีสไตล์ ปี 2025 นี้ Yamaha ได้ปรับดีไซน์ให้ทันสมัยมากขึ้นแต่ยังคงกลิ่นอายความวินเทจเอาไว้เหมือนเดิม มาดูกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อน Yamaha Fino 2025 ยังเน้นการออกแบบที่โค้งมนไฟหน้าทรงกลมเอกลักษณ์ที่เราเห็นกันมานานยังคงอยู่ แต่ได้ปรับให้เป็นแบบ full LED ที่ให้ความสว่างชัดเจนยิ่งขึ้น ไฟเลี้ยวดีไซน์ใหม่เข้ากับ fairing ด้านหน้าอย่างลงตัว ไฟท้ายก็ปรับเป็น LED เช่นกันมีลวดลายใหม่ที่ดูหรูหรามากขึ้น ตัวรถมีให้เลือกหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีพาสเทลโทนอ่อนที่เน้นความหวานละมุน หรือสีโทนเข้มที่ดูเท่แบบเรียบหรู ก็มีให้เลือกตามสไตล์ของแต่ละคน ในปีนี้ Yamaha ยังเน้นลวดลายสติกเกอร์ใหม่ๆที่ดูทันสมัยและเข้ากับคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น ด้านเครื่องยนต์ Yamaha Fino 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ Blue Core ขนาด 125 cc แบบหัวฉีดที่ให้สมรรถนะดีเยี่ยมและประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าบำรุงรักษามากนัก ขับขี่ในเมืองได้อย่างคล่องตัว เร่งแซงก็ทำได้ดีในระดับรถสกูตเตอร์ การตอบสนองของเครื่องยนต์นุ่มนวล ไม่มีสะดุดระบบสตาร์ทมีทั้งแบบไฟฟ้าและเท้าเผื่อกรณีฉุกเฉิน เกียร์เป็นแบบ CVT ขี่ง่ายไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เอง เหมาะสำหรับผู้ใช้ทุกวัย ระบบการสะเทือนด้านหน้าแบบ telescopic และด้านหลังเป็นโช้คอัพเดี่ยวรองรับแรงกระแทกได้ดีแม้ขับผ่านถนนขรุขระ ล้อแม็กขนาด 14 นิ้วพร้อมยางแบบไม่มียางในช่วยเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกส่วนด้านหลังยังคงใช้ดรัมเบรกตามมาตรฐาน ในเรื่องของความสะดวกสบาย Yamaha Fino 2025 มีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน เช่นช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ใส่หมวกกันน็อกแบบครึ่งใบ หรือของใช้จิปาถะได้สบายสบายเบาะนั่งกว้าง นั่งสบายแม้ขับขี่ระยะทางไกลมีที่แขวนของด้านหน้า และช่องเสียบชาร์จ USB สำหรับมือถือหรืออุปกรณ์อื่นๆ มาตรวัดเป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิตอล แสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วระดับน้ำมันและไฟแจ้งเตือนต่างๆ ที่สำคัญคือมีระบบ Stop and Start System ที่ช่วยประหยัดน้ำมันโดยการดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อหยุดนิ่ง และสตาร์ทกลับได้อย่างรวดเร็วเมื่อบิดคันเร่ง ในด้านความปลอดภัย Yamaha ได้เพิ่มระบบ Answer Back System สำหรับตามหารถเมื่อจอดในที่กว้าง และระบบกุญแจแบบมัลติฟังก์ชันที่ใช้งานได้ทั้งเปิดเบาะเปิดฝาถังน้ำมันและล็อกคอในตัวเดียว ราคาจำหน่ายของ Yamaha Fino 2025 อยู่ในช่วงประมาณ 49,000 ถึง 52,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและสีที่เลือก ถือว่าอยู่ในระดับที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับดีไซน์และฟีเจอร์ที่ให้มา สรุปแล้ว Yamaha Fino 2025 ยังคงความเป็นสกูตเตอร์แฟชั่นที่ลงตัวทั้งรูปลักษณ์ สมรรถนะและเทคโนโลยีเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถที่ใช้งานง่าย ขี่สนุกและมีสไตล์เฉพาะตัว ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหารถสกูตเตอร์ใหม่ไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน Yamaha Fino รุ่นใหม่นี้ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง GaspolAuto ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับรีวิวรถรุ่นต่อไป สวัสดีครับ